สนุกอีกแล้วตอนนั้นแบบต้องชูชีวิตยังไงกัะแด็นคือตอนนั้นอ่ะผมต้องออกไปทายเรือกลางทะเลเขาเรียกว่าน้ำกร่อยปะที่มันเป็นน้ำจืด่อเป็นทะเลน้ำกร่อยครับแล้วคือพอเราอยู่กลางทะเลแล้วมันเป็นเรือแบบโบราณเราไม่มีที่เพราะเรามีโดนด้วยเราไม่มีที่ที่จะเอากันดงกันแดดออกไปทานเราก็ปกป้องกันเองอยู่ตรงนั้นปกป้องกันเองมันก็เลยเกิดการไหม้ของแขนเพราะว่าชุดผมมันเป็น เสื้อเชิ้ตลับแขนซึ่งทุกวันนี้คนอาจจะไม่รู้สึกแต่ว่าจริงๆนี่คือยังไม่อยู่อ่อนแดดจำลงแล้วมันก็รู้สึกว่าหน้าเราลอยอะคือเวลาคอมันดำแต่ว่าหน้ามันลอยคือหน้าเราผมก็แปลกเหมือนกันว่าหน้ามันไม่ดำขึ้นแต่ว่าคอ่เดำ กผมใช้เบอร์เดิมนะครับไม่เปลี่ยนเบอร์คือกันแดดก็เอาไม่อยู่ใช uh> ่เอาไม่อยู่แดดมันมันร้อนมากแล้วก็นี่ยังไม่ทันหายเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปกันต่อะครับมันมแสดไม่ตอบบรั่ำแล้วมันร้อนเลยมันแดดผิวผมมันแตกมากเลยคือมันมันลอกน้อยด้วยปกติมันน่าจะกลายเป็นแผ่นๆแต่ว่าอันนี้คือก็ไม่ค่อยลอกแล้วก็ดำนานด้วยครับใช่ไอ้นี่ไม่ลอกลอก เป็นขุยแต่ว่าไม่ไม่ได้ลอกเหมือนที่เขาลอกกันเป็นแผ่นๆคือถ้าลอกเป็นแผ่นๆน่าจะหายไวป่ะมีคนลอกไม่นด้ถามมันมีผลต่อการคติดตีนูนไหมสุดๆสุดๆมันไม่มีความลับอะไรเรามีเมคอัพที่เลือกอยู่แล้วก็ตากล้องดีพีเราเก่งทุกคนพร้อมช่วยเหลือเพราะว่ารู้ว่าทุกคนหนักหมดต้อใช้ไฟช่วยไหมครับต่อใช่ถ้าเป็นอินเสิร์ตมือก็ไฟอีกเรื่องหนึ่งไฟเต็มโอเคแสดงพรุ่งนี้ก็ต้องรับมือกับ พรุ่งนี้เราจะไปทะเลต่ออียแต่เก่ายังไม่หายแต่ว่าโค้งสุดท้ายแล้วนะน่รอได้เลยครับแล้วผู้จัดปลอบใจยังไงช่วยใช่ผู้จัดดิชช่วยปลอบประโลมเราไหมครับโอจริงๆเวลาเขามาเชียร์เราที่กองเราก็ปลอบใจจริงเขามีบอกอะไรม้แต่เขาเห็นพระเอ็กซ์ไม่ได้เขาก็สงสารนะแต่ว่ามันแก้ทำอะไรได้ไม่ได้จริงๆตอบคุณอะไรนะหนักผิวอคไรแบบค่นข้าางขวเอาจริงป่ะผมรักแต่ดูผมแบบ ถ้าเพื่องานเออผมก็ดูแลกได้หมดแต่จริงๆถ้าแบบในพรีเซนเตอร์ผมนอกจากกรุงเทพนอกจากกรุงไทยอักซ่าแล้วมีหลายอย่างที่ช่วยดูแลก็คือยังมีพี่วอกนะไรกันงงกันแดดไปหมดพร้อมประโลมใช่ไหมครับพร้อมอาบผิวผิวผมพร้อมลงนเออ มนก็จริงก็เตรียมแล้วแต่ถ้าลูกค้าไหนจะเข้าไปอันนี้เลี้ยงลูกค้ากันแดดอยู่นะรอเลี้ยงรอจริงๆพอถ่ายใกล้จะจบแล้วมันรู้สึกย่างไงบ้างตอนแรกอะเรารู้สึกว่าเราถ่ายได้ช้าแต่พอวันที่เนี่ยพอท้ายจริงจริไม่เกินสองวินจบแล้วใจหายใจหายใจหายกับทั้งทีมทั้งพี่่าทั้งทีมแบบเพื่อนเพื่อนักแสดงในกองแล้วสุดท้ายแล้วทุกโปรเจกต์เวลามันนานนะครับมันผูกพันหมดแหละคือทุกคนเป็นเพื่อนเราหมดแล้ว ม,มันอาจจะไม่ได้แปลว่าเราต้องคีบไปไหนมาไหนด้วยการหลอกแต่สุดท้ายแล้วมันชัวร์ว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะเราแบบไม่ใช่คนไม่รู้จักกันนะอะไรเงี้ยมส้ยาู้าที่อากาศดีเราดนวยมึมีนันน่นเขาทำทุกอย่างเพื่อผมพูดจริงว่าการที่กองนี้มาเปิดในปีที่อากาศเป็นแบบนี้อย่าบอกอะไรก้าพูดเลยว่าเชื่อผมเถอะทุกคนน่ะเขาหลุดเกินเขาว่าเต็มที่ไปแล้วมันมันมากกว่าเต็มที่เพราะว่า เราเจอ,อช่างกองทั้งช่างไฟรวมถึงหน้าที่อื่นที่อีสโตกในกองเลยซึ่งแบบสุดท้ายเรามาตรการมันก็ต้องมากขึ้นะแล้วแบบแต่ถามว่าไม่ถ่ายได้หรอก็กไม่ได้แฟนก็รออยู่อเองทุกคนคิดถึงคนดูหมดทุกคนรู้สึกว่าอะไรก็ได้แต่ทุกคนต้องไม่ได้ดูมันช้าลงอย่างเช่นแบบทุกคนบางคนบอกว่าโอ้ยปีหน,น,น้าเน่ใจเย็นๆ <c oughs> เราเต็มที่อยู่ถ้ามันปีนี้ได้เราก็อยากปีนี้แน่ ่้นไปทางใต้โโอ้หแต่ไม่ใช่่ทีีเดยวแต่ใต้ไม่ลึกใต้ตื้นๆใต้ตื้นๆกระจกว่าวันนี้เราแน่แดงแดงเลยเตรียมก็แต่ไม่คิดว่าไม่แรงเพราะถามรอบๆอ๋อถ้าที่ถามโลเคชั่นมาไม่แพ้กันแน่นอนเพราะว่าผมก็มีการต้องเต็มตัวเ้วก็ได้ถามถึงอาจารย์โลเคชั่นเพราะเราคิดว่าแบบหุ้ยร่นกันตั้งเยอะเออากาศดีขึ้นแน่เลยแต่ก็เปล่าเลยอากาศเท่าเดิมครับผมโอ้ยยิ่งงอันนี้คือการทำงานที่ที่สุดเลยครับ ที่มันต้องท้าไทยกันนะครธรรมชาติจริงๆผมว่าในแง่อากาศร้อนสุดจริงๆครับแต่ว่ามันมันไม่ได้ผิดที่แค่คอสตงที่เราเจอผมว่ามันคือสภาพอากาศที่สุดท้ายเราก็เลยอยางรลรนแล้วว่าช่วยเถอะร้อนจนไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วผมแค่ออนมากกับพิญญาได้หน่อยเอาริไปที่ผมรู้สึกว่าผมเป็นเกียรติมากๆกับพิญยาเพราะว่าใครที่ตามบลุตามงานลงมาผม ชอบทางานแนวนี้มาตลอดคือการที่แบบสุดท้ายแล้วคนกับพี่ญาติทุกคนจะเห็นว่าเราขายงานกันจริงๆเราเราขายสิ่งที่เราตั้งใจทามันอย่างสุดหัวใจจริงๆส่วนอะไรที่มันจะเกิดขึ้นเราเชื่อมั่นว่าปล่อยใ,ให้มันเป็นเรื่องของมันแล้วเราเชื่อว่าคนที่รู้สึกตามโดยคนที่รู้สึกตามเราได้เขาจะมีสติแบบหมายถึงว่าเพาสุดท้ายแล้วอะทุกคนมีชีวิตของตัวเองอเออแล้วผมก็เคารพชีวิตทุกคน ก็มันเป็นสิทธิที่เราถ่ายทอดออกมาจากการแสดงร้วนๆใช่เออเอาจริงผมรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องจริงๆนะที่อยากให้ทุกคนรอดูครับแล้วนี่ผมก็ไม่ได้กลับมาช่วยงานที่สามนานมานี่ก็เป็นแบบอีกครั้งที่ฝากด้วยกุมใจทั่สามกุมใจเอออีกหนึ่งคอนเสิร์ของเราค่ะพี่แอฟตอนนี้เขาดูแบบว่าอินเลิฟมากคับคุณต่อขาครับเออเซลเขาไปหยุดหรือเปล่ามันหยุดไม่อยู่แล้วว่าจะอินเลิฟของอินเวิร์กอยู่ เลยค่ะใช่ไม่ไช่ดิว่าคือเราเราไม่ได้ฟอลโล่จริงเพราะตอนเนี้ยจริงพี่เดียนเนี่ยผมยังไม่พยากพูดถึงโปรเจกต์นี้แต่ว่าคือการรู้จักคาดรอผมอยู่ผมจะเป็นจะต้องรีบโฟกัสมันโฟกัสคนเยอะนะไม่ปล่อยให้พี่เขานำหน้าไปก่อนเลยใช่ไหมคะเรื่งบอกว่าพาผมออกได้ผมไม่ออก อินเบิร์ครับอินเบิร์กเอออะเราได้ถายรับก็เป็นคุณมความรับของมรรดาเออเราเดินทัวมาแล้วแบบเออซาตีะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ชีวิตคนทั่วไปเพรว่าทุกคนมีชีวิตของตัวเองแล้วเราก็คารุให้เกียรติซึ่งกันและกันเออดีใจไปกับเขาเออแล้วก็ไม่ว่าเขาจะดีใจหรือเสียใจเราแค่ร่วมไปกับเขาเออไม่ต้องไม่ต้องไปเกินเขาอ่ะคือผมรู้สึกว่าอันนี้น่าจะพอดีสุดในการกิน เราอยู่ด้วยกันแล้วเราน่าจะยิ้มให้กันไปได้ตลอดใช่เรอินเวิร์อินเวร์อินเวิร์อินเวิร์อินเวิร์กอินเวิร์นเวิรอินเวนร์กนเวิร์นอินเวิร์วรอินเวกอินเวอเร์อนรอินเวิร์อเอเวิวอินเวร์อิออินเินรออเคขอบคุณคร